สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวอุดรพามาย่างห้างเด้อค่ะพี่น้องพามาย่างของเซลล์ค่ะ อยู่ร้าน House of Fraser เด้อค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยี่ห้อเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็งามนี่
I can probably last all tomorrow night.
Yeah. I know, I'm only ten minutes up the road. As soon as I get in, I'm two glasses of water because I get so dry.
Yeah, I've only had one bottle.
Yeah, and me, I, I keep my bot, my um, one in there, I fill up, and I finish that, so I've only had one as well.
เอาไว้นี่ก็งามค่ะพี่น้อง
Yeah. Okay, no problem. Okay. Sorry? Yes, all good.
อันนี้ก็ เซลล์
Oh, lovely, thank you.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ร้อยสี่สิบปอนด์พี่น้อง เฮาก็หักออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเท่าใดล่ะ
My brother's over six foot. My children are the same height as you, so I always say my children have to grow back too early. My mum and dad were both five eight, so definitely um.
งามๆพี่น้อง
Yeah, I'm, I'm five, five, six. And my husband's an inch taller than me. My two sons are, my, my eldest son is over six foot. My younger one, my youngest one's up here. So he's, yeah.
Fed one well, probably else.
Yeah. But they're still taller than both me and my husband.
Yeah.
But my youngest son, he, all, all of a sudden, he, he was quite small for a long time, and all of a sudden,
ยี่ห้อนี้สาวอุดรก็มักซื้อไปใช้อยู่เด้อค่ะ
one takes off my son,
D N
I think he take over that side.
D K N Y เนาะค่ะ
It is. I hate it because half the time if I want something on the top shelf in the supermarket, somebody's going by, I say, can you reach that for me? I hate it.
อันนี้น่าฮักค่ะพี่น้อง มีแต่ใบงามๆค่ะพี่น้อง ยี่ห้อนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดเนาะค่ะ
Yeah. Yeah, yeah.
งามค่ะพี่น้องงาม นี่ก็งามค่ะ
Um, um, Laura's on to that.
ใบนี้เท่าใดวะ
Asked me and I said, yeah, five o'clock.
กะเซลสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
The new, the new hours are in, in the, um, you want to look, they're in the, in the uh, folder. Well, I'm all ten five. And the weekend off.
มาค่ะพี่น้องมาช้อปปิ้งนำกันค่ะ สาวอุดรพามาช้อปปิ้งเด้อมื้อนี้ ทรงนี้ก็งามค่ะมีแต่ทรงงามๆค่ะพี่น้อง ลายงามค่ะ ลายจั่งซี้สาวอุดรมักคักค่ะ พี่น้อง นี่พี่น้อง อันกระเป๋าโซนนี้มีแต่ยี่ห้อเดียวกันเด้อค่ะ ดี เค เอ็น วาย เนาะ งามบ่พี่น้องมีแต่อันงามมาโลด
Yeah, they got some round here and then they've got some more upstairs.
Here we are, thirteen. It is, yeah.
โอเคเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวอุดรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามสาวอุดร สาวอุดรเพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่ค่ะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังแบบว่า อันนี้น่ะ สาวอุดรก็หาคลิปที่ว่าตัวเองมักกันล่ะค่ะ เฮ็ดคลิปกับข้าวสาวอุดรก็กินแบบคำใหญ่ๆบ่เป็นค่ะ สาวอุดรก็เลย แนวมักช้อปปิ้งมักแต่งตัวจั่งซี้ค่ะ สาวอุดรก็เลยมาเฮ็ดคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวอุดรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง